สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคน หลังจากที่กินกระเพาะป้าแล้วคลิปถัดมาเด้อค่ะเด้อบัดทีนี้เฮาก็มาหากินหาอยากลงทงลงทา เห็นแบกไม้สาวก็หูแล้วแหละค่ะพี่น้องเอาแล้วเบิ่งไปหยัง
เอาแล้วนะ
โอ้ยเทิงแม่เทิงลูกเลยเนาะเบิ่ง
บ่บอกเนาะ สวัสดีครับ
แต่ข้าวโพดคนละผักคนละผัก
มาพี่น้องหลังจากกินกับพ่อปลาแล้วมันกินจากอยุใต้น้ำแล้ว
โอ้
ของชั้นสูงมันนี่พี่น้อง
อืม
ของแท้ครับ
พูด เนี่ยเอาไปหยังยายเลิศ ปูน ตาท่องเราเผาโกรถไปก่อนล่ะ ยังหาห่างไปเรื่อยๆ ไป
ไปเลยลูซี่
บัดนี้
เอาเลยตาท้อง
เออเขาวางย่ายยายเลิศบัดนี้ เออ เขาวางย่ายยายเลิศแล้ว
โอ้ยตาท้องคือสีดควายแท้
เออนั่นน่ะรับตานี่เออนั่นเออนั่น <laughs> เพิ่นมวนเพิ่นเออนั่นน่ะตาทอง <laughs> ตัวนั้นเพิ่นว่าแต่นี่ผัวเทียนนี่ติเขาแย่อยู่เพิ่นนั่งมานั่งแหนอยู่สำบายอยู่ โอ้ย คักเนาะ กะ กะซ้ำอันนี้ ไห
เอาเอากูตัวลูกวิทย์
เบิ่งลูกกับพ่อลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันจะบอกกัน
<laughs> ลูกกับพ่อลูกแม่กับพ่อแม่ โอ้ยเบิ่ง
ก็หวานอยู่เยอะมาก
อัน
หวาน
ไปจะเมื่อกัน
หายกูเยเลิศเนาะลูกวิทย์
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
มาแย่หมูแดงคือเมื่อกี้เขาโกแข่งกันเดี๋ยวนี้ เจ้าคือแหนได้วะ
เคยหัง
โอ้ย
เจอเรื่อง
มาเล่นมาหัวแหละพี่น้อง ส่งบ่มือนี่ แบกคนละใหม่เลย อันนี้ใหม่สำหรับไปไทยแง่เบิ่งว่าใครหรือบ่ใคร แง่ไข่มดแดง ห้าสิใส่คู่น้ำเด้อค่ะเด้อ ห้าสิบ่ใส่แป้ง เพราะว่า มดแดงปริมาณบ่หลาย ขันไปใส่แป้งละ มันตายเบิดมันหนีเบิดมันตาย เฮาใส่แล้วขอพูดเด้อค่ะเด้อคำแนะนำใส่แป้งนี่มันง่ายอีหลีแต่ว่าตามที่เฮาไปแง่น้ำแง่บ่เก่านี่บ่มี บ่มีเลยค่ะมดแดงบ่ย่างบ่เหลือ คือว่า มันจีบเบิดเลย เราจะไม่ใช้แป้งกันนะคะแป้งง่ายก็จริงแต่มดแดงจะหนี แล้วก็มันจีบ ตามที่เฮาเคยใส่แป้งมาเคยทดลองหลายเทื่ออยู่ตามที่เพิ่นแนะนำไม่แม่นว่าบ่เชื่อบ่แม่นว่าบ่ลอง เออ
เยี่ยนไหมวะ
เขาใส่น้ำ
ไม่สั่น
เขาใส่น้ำในคู หมดแดงมันสามารถ ฝืนขืนขนาดไปแช่ในตู้เย็นมันก็ยัง มันก็ยังฝืน ถ้าใส่น้ำยังสีเศร้าแล้วก็เมหมดแดงมันถิ่ม มันกะ มันก็ฝืนขืนมาอีก เห็นยัง บ่ต้องไหม
ตาท่องบอกให้แท่งมึงแง่มึงห้างไหนมันมีไข่
<laughs> อย่ามาแย่ห้างนี่ห้าง
อันนี้อันนี้มันสิมีไข่กันตาท่องบอกว่าให้แง่มึงทุกห้าง
ไปผุ่นไปแย่ห้างผุ่นผุ่น <laughs> ไหน น่ะอุ้ยห้างทอกระปั้นนั่นนะ
โอ้ยพอกำปั้นหามันมีไข่กับก้อยหนึงพุ่นเด้
แม่นบ่
แม่นครับ นี่ห้างตำๆกับมีตาท่อง แม่นบ่
ใส่ใครบ่แม่นบ่
แม่นบ่วะ
เดี๋ยวสิไปเบิ่งน้ำผืนดินก่อน
มันมันไก่พวกผมเดี๋ยวบ่เห็นมันมัน
โอ้ หายให้อีกแล้วเอาเอาหมูแดงไปใส่อีกถั่วตาทองหายหายดีตายแล้วแท้
ทั่วเอาทั่วเอาเอาอันใหญ่แลนหนีท่านเนาะ
โอ้ย โอ้ย อือ อืออุ้ยอะไร เออนั่นน่ะตาทอง <laughs> แง่ผสมไปเรื่อยๆใส่แง่
ก้อยหน่อยไก่หน่อยเนาะ
ก้อยหน่อยก้อยหน่อย <laughs> ก้อยหน่อย
ไก่หน่อยเนาะพี่น้องเนาะเออ เอออู้
อู้น หาไปเรื่อยๆ ฝนตกแค่เทือเดียว หมดแดงไข่ยังบ่ทันใหญ่คันฝนตกจักสองสามเทือนี่ เฮ้ยไข่ซ้ำอยู่ก้อยพุ่นเลยพี่น้อง
มันติดอยู่นะมันนี่เอาออกบ่ได้
บ่เคาะเนาะ ลงเล่นน้ำอีกล่ะมน เออ เอาห่อนหลังมัน
ต้องยิ่งขึ้นตรงๆเลย
ซ้าย เออ
มันล่มอยู่
มันล่มเนาะ เอ้ย ล่ม อุ้ยเฮียตาทองเฮีย เอออุ้ยโอ้โอ้ยโอ้ย อุ้ยโหปาก
บัดไดเต็มหมวกเลย
จุ๋ม
ไหนตาท่อง บอบอ ลงมาตาท่องเออขาวอยู่ตัวละเฮ้ย
นะ
โอ้ถึงบ่ล่ะตาท่องมือสูงสูงน่ะ
อืมเนาะ เดี๋ยวมาก็สิขาบมาใหม่เอง
มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง
ของก็ ของก็ถือความห่อนเอ้าเฮ้
เออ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 ต่อตาต่อตาเออ
โอ้ย
โอ้โอ้
อ้าว
อ้า อ้า
เหี่ยวใส่ละวะ อุ้ยอุ้ย
เออ
อุ้ย
สมสมเนี่ยก็
อ่ะอีกเป่าไม้หนึ่งไต่ห่มม่วง มดแดงแฝงต้นมะม่วง อุ้ยลูกบักม่วงปลาหลายคักแต่ปีนี้บักม่วงปลาบ่ดอก
โอ้นี่อยู่นี่อยู่ตาท่อง นี่อยู่โอ้ย
ไข่ใหญ่ เอออันนี้ไข่ใหญ่
โอ้ยเต็มแขนผม โอ้ยอ๋อ โอ้ โอ้ย
เผาเผาตบตบตบ
เออ
ตบมันจะขาบออก
อือ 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 อือ
อืม
อันตบมาแดงมาแม่นตบหัวคน
ก็ตบ
เออเออเออ
มดแดงมันอยู่เทิงหัวเนาะ
นะ
อืม โอ้ยบักมองปลากับบ่หน่วยบ่ดอกสับปีนี่
นั่นนั่นนั่นห้างโอนโตน
อังนี่ตำตำ อังใหญ่ๆ ไข่อโอ้ลมติดครับ ไข่บ่ ห้างใหญ่ใหญ่ใหญ่
คือบ่ตาท่อง
บ่เห็น
บ่เห็นกันแล้วเด้อ
เฮ้ยสับอันนี้อยู่
ไข่หน่อยๆโอ้ย มันท่วมไข่หรือมันยัง
โอ้ยห่างปันหัวพี่หลอกเลย
คุณพี่น้องไปแล้วครับ ขี่รถไปถ่ายยุปุ่นครับ ผมก็สิย่างแง่เป็นเรื่อยๆกับตาท่อง พุ่นนี่เขาไปลัดถ่ายอยู่หน้าตาโดยพุ่นครับพี่น้อง ตาท่องแง่อยู่ครับผมก็สิแง่ไปกับตาท่องนี่แหละ คือบ่ตาท่อง พากันเป็นหยัง อืมพากันเฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้องย่างชมทุ่งตะไดบุ แง่แล้วพี่น้อง
โอ้สีใหญ่ๆอยู่
ฮะ
สีใหญ่ๆอยู่ห้างนี่ไข่ใหญ่
มีใครบ่ตาท่อง
ไข่ตุ๊กตา
ห้วยอู้ โอนต้นเลย ขาวจากภาคเลยพี่น้อง มีอยู่มีอยู่ มีอยู่มีอยู่พี่น้องอุ้ย หั่งเดียวพ่อเลยพี่น้อง เอาเอาเฮ้ยมามามานี่ แดงเป็นตะยานโพดแมวหันไหมมามานี่
ข้าว
มีอยู่ตาท่องมีอยู่ตาท่องตาท่อง
มี
อุ้ย โอ
ใหญ่ใหญ่ผสมหน่อย
้ย บ่แม่นดูแขนผม อ้าว
ตบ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  รอหาแง่ตามต้นม่วงที่เฮามาเก็บบักม่วงกินนะพี่น้อง ที่นี่สิได้กินบ่เนาะบักม่วงสุก กินก็ได้กินน้อยๆบ่หวาน ฮะ นั่นว่า
บอลตกไปแล้วตาท่อง บ่ออกเนี่ยตาท่องแต่ว่าโต๊ะขาวจากภาค
อุ้ย อุ้ยไข่ใหญ่ตัวนี้
ขาวอยู่ขาว ปาดโทษ โดดเลยไหม เฮ้ย เป็นแต่เจ็บตอดเจ็บเลย กัดเลย
โอ้ย
ติดไปเลย นะไอ้ผมขึ้นสันบ่
เออขึ้นดิล่ะ เคาะ ให้มันลงนะที่มันเกาะข้างๆ โอ้เสียงหน้าตาโดย เอาเอาสวิงไม่ หู มา
มันหลายแต่ไข่หน่อยๆแล้วมัน มันใหญ่
โอ้นยางง่ายบองไปเรื่อยๆตามกลนก็ลายลายๆไป ย่างเอ้ยย่ายยางมานำบ่ได้ดอก คุคะมันไก่ โอโตนอยู่ตัวละตาทอง โอนโตนโอนโตนอยู่ โอ้ย แดงคือแม่ใครล่ะตาทอง อืมอืม เมียน ฝ่าวมากคู่นั่นเอ้ย ลมแอบมันเฮียเบิดนะก็เอ้ย อ่อนซ่อนเลยเนาะ จะให้กอบเก็บเอาให้เบิดสุไข่เบิ่ง
เออ สู้
บ่เห็นเออ
โอ้โอ้
เอา ปีนเลย
อืมผมก็เฮ็ดเป็นคือกันล่ะ
อืม
โอ้ยแสบ
โคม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 
มนเฮ้อ เอออันเป็นหยังเพิ่นคือบอกว่าบ่ต้องพามนมาดอกพะนะพี่น้องมันสิเมื่อยมันสิฮ้อนหันบ่มาก็เครียดพี่น้องสิบ่กินข้าวแลงเลยหันบ่ได้มานำ
อีมุน แม่
เครียดเลย
เออมันเขียด คันคันจับโรซาเล็งนี่คันบ่บ่ได้จับโรซาเล็งก็สร้างสิไปเต้นขึ้นรถก่อนเลยนอนถ่าก่อน อ่อน ห่อนบ่ลูก
สิย่างลงมาหยัง
มันห่อนตีนน่ะขี้ดินทราย
ทางบ่มีใคร
เนาะ ยางอ้อมโพ่นไปเรื่อยๆ ง่วงหิวน้ำตี ผู้จัดการนางงามเลิกอยู่น้ำห่มผุด มาบ่ได้ติดขี่ลมก่อนขี่ไถ ไป ไปทำงาน สมบุกสมบัติ เอ้าตอนนี้มันสิเหียเด่น
ไป
บิ๊กฟูด ไป จบคลิปไปเพียงซ้ำนี่เลยเด้อค่ะพี่น้องมาแย่ไข่มดแดงทุลักทุเล่ค่ะ พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสู้เยี่ยม
สวัสดีครับ
รัก
อ่าไปบัดนี้